เอาอีกจักหน่อย ทักทายสบายดีตอนแรกๆนะ มื้อนี้เฮาก็เดินทางเข้าป่าอีกตอนค่ำมื้อนี้ เข้าป่าผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้ก็ ขี่รถจักรเข้า แต่มื้อนี้เข้าป่ามื้อนี้ก็ <laughs> ลมได้มื้อนี้ลมแห้งพร้อม แต่เมื่อวานนี้ร้อนเมื่อวานนี้ มามื้อนี้ลมแห้งอีกแล้ว ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วนะเข้าป่ามื้อนี้ก็ ไปเผื่อไปฮอดบ่อนพักนี่ก็น่าจะ ประมาณเกือบเกือบหกโมงพู้นแหละ ว่าอยากไปหาปลามื้อนี้ เอาของไปนำ ไปหาการปลามื้อแลง แต่จักสิได้หรือบ่ละ โอ้ ป่าแถวนี้แหละคันยามฝนนะ หมูมักหากินหมากกระบกแถวนี้ เพราะว่าต้นนั้นกระบกหลายได้อยู่ในนี่ แวะออกมาด้านนี่ก่อนนะ มาเอาเครื่องเฮาพอดีเฮาปะเครื่องไว้นี่ เป็นหวนหนึ่งเขายังกับปะอยู่พี่ นะมาจอดรถนี่ก่อน พอดีสิเขาไปเอาเครื่องเขาปะอยู่หันนะ จนเติบแล้วนะบ่ได้มาปลานี่กะ บ่ฮู้ว่าเครื่องยังหรือบ่แหละ เป็นหมอ หนึ่งเขาหัวหนึ่งเขายังก็อยู่พี่ อากาศก็หนาวหนาวมื้อนี้ แดดร้อนสองมื้อ มามื้อนี้หนาวอีกคือเก่า เครื่อง แต่ว่าคือสิบ่ได้เอาไปดอกอันนี้ มีข้าวสารพร้อมได้นี่ เอาแต่จอกนี่แหละไปต้มกาแฟ ที่เหลือกระปะไว้นี้คือเก่า ก็ว่าหามาคืนเดียวนะคือจะบ่ได้นึ่งข้าวดอก เดินทางต่อไปนี่ไปอยู่แคมป์ห้วยพู้นแหละไปหาการปลามื้อแลง โอ้เสียงลมนะอูกๆเลย ขับรถมาก็จนมึนมือนี่ก็จนเจ็บนะมันออกแบบเจ็บๆคันๆหนาวนะจนแดง ช่วงนี้แถวห้วยน้อยนี่น้ำแห้งหมดแล้วนะ โอ้เริ่มมืดเลยนะ ได้มาฮอดที่พักนะ มืดพอดี มานอนนี่แคมห้วยเนี่ย ดังไฟคุ้มคอนนี่เลยมื้อนี้ อากาศมันหนาวแห้งคุ้มคอนใหญ่นี่เลย สิอยู่ได้หมดคืนอยู่ดอกอันหนาวๆนี่กะ ฮอดก็หาดังไฟก่อน จักหน่อยจั่งหาการนะ ว้าวตหนาวได้มื้อนี้หนาวแห้ง หนาวกว่าว่าน อากาศก็ตามอ่างนี่แหละมื้อนี้ มันหนามมันแห้งแล้วมันขาดเป็นวังเป็นวัง ดังไฟไว้จักหน่อยไฟติดเลยหาการ หาเลาะเบิ่งก่อน แต่ปลานี่ปลาซิวหลายอยู่นี่นะ ไฟนี่ก็ติดคักแล้ว มีแต่ จักหน่อยเป็นถ่านหาปลามาปิ้งก่อนบัดนี้ ปลาเห็นหลายอยู่ไปเลาะเบิ่งหม้องใดนี่ นี่ก็ผูกเปนอนไว้ก่อนนะ จากการต้องสิออกไปหาการ ไฟก็เป็นถ่านเลย มันเราดังไฟใส่นี่มันเป็นขี้หินนี่นะมันอยากแตก แตกตบตบ แตกแห้ง ตอนนี้เราการปลามากะ มาไกลเลยนะ ถ้าเมื่อนี้เลาะดงเมื่อก่อนบัดนี้ เผื่อพอเห็นหรือว่าไก่ป่านะ แถวนี้ไก่ป่าหลายเด้ เห็นก็มี แล้วก็ได้กลับมาฮอดบ่อนนะ โอ้ไฟก็มอดเบิดละ เบิ่งในหินแตกได้นี่ เสียงดังดังเสียงคือคือว่าเสียงปืน ว่าไปการไกลแหละได้ยินเสียง แตกตุ่มตุ่มสองบาท แตกขึ้น มันถือห่อนแล้วมันแตกเลยเห็นไหม จุไฟก่อน ไฟกับบ่พอยังนะมันนี่ หาเลาะดงกะ ต่อไปการป้าแหละได้นี่ จุไฟขึ้นแหละหาไม้ปิงปิงป้าก่อนไปนี่ ลมก็แห้งขนาดเลยมันนี่ ปลาก็ได้อยู่พอ พอได้กิน ได้บ่หลาย ปิ้งปลากันนะกินก่อนนอนมื้อนี้ ปิ้งปลากด กับ กับปลาตีแต้มกับปลาไหลไก่ สี่โตมัน ถ้า ถ้าปิ้งปลาสุก จังจะได้กินข้าว จังนอนพักผ่อน มันนอนแคมห้วยเลยมื้อนี้ แถวนี้เงียบๆได้ บ่มีคนมาเลยแถวนี้นะ เบิ่งแลคนบ่มาดนเลยแถวนี้ บ่มีฮอยคนเลย แต่ว่าฮอยหมูก็ตามห้วยก็ยัง ยังบ่เห็นนะยังบ่เห็นมันลง แถวนี้นะ แต่ป่าน่ะหลายอยู่ เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว มันแห้งมันขาดว่างหมดแล้วแถวนี้นะ เอาอีกจักหน่อยก็สุกแล้วนี่นะ เอาอีกจักหน่อย ครับ เอาข้างนี้ก่อน ได้สุกแล้ว สุกเลยนะปิ้งปลากะ โอ้ควันขนาดเลย หิวข้าวแห้งปิ้งเอาสี่โต แต่จักสิกินหมดหรือบ่แหละ ปลากดสองโต ดนเลยนะบ่ได้เข้าป่ากะ มื้ออื่นจัง หาจอบยิงไก่แถวนี้ ไก่ป่าหลาย ดนเติบล่ะบ่ได้กินปิ้งปลาเนี่ย มื้อนี้นะเงียบคักเงียบแน่เลย บ่มีคนเลย ในดงเนี่ย แล้วครับแถวนี้บ่มีฮอยคนมาแต่ดนเลยได้ บ่เห็นฮอยคนเลยตามห้วยกะ ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ สินอนนั้นพักผ่อนก่อนมาเนี่ย เดึกแล้วตอนนี้ก็ มีแต่มื้อเช้าจังว่ากันใหม่ ใหญ่ตะไฟมาดังเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าอากาศมันหนาวมื้อนี้นะ